สวัสดี วิดีโอนี้จะมาสอนการสร้าง Dialog ด้วย Excel เริ่มต้นให้มาที่ Dialog มุมขวาบนจะมีปุ่ม Import สามารถใส่ไฟล์ Excel เพื่อสร้าง Dialog และดาวน์โหลด Template ได้จากตรงนี้ และปุ่ม Export สำหรับนำข้อมูล Dialog ที่มีออกมาเป็นไฟล์ Excel เดี๋ยวเรามาดูไฟล์ Template ที่ดาวน์โหลดมากัน หน้าตาก็จะประมาณนี้ โดยที่แถวที่ 1 ทั้งหมดห้ามเปลี่ยนชื่อนะ เรามาดูหัวตารางแต่ละอันกัน Object Name กำหนดชื่อของ Dialog ถ้าชื่อเดียวกันจะถือว่าอยู่ใน Dialog เดียวกัน และการกำหนดชื่อต้องมี dl_ นำหน้า Row Type กำหนดว่าเป็น Node หรือ Condition โดย Node ก็คือ Node และ Edge คือ Condition Node ID ทับ Edge ID คือการกำหนด ID ของ Node และ Condition ซึ่งเราสามารถตั้งเป็นอะไรก็ได้ ไม่จำกัดความยาวของตัวอักษร ซึ่งที่เห็นยาวๆ เพราะทาง Botnoi สร้างให้ Node Name ทับ Edge Param คือกำหนดชื่อให้กล่องแต่ละกล่องใน Dialog จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ Node Question ทับ Edge Condition ถ้าแถวนั้นเป็น Node คือการกำหนดข้อความของ Node ส่วนถ้าแถวนั้นเป็น Condition คือการกำหนดประเภทเงื่อนไขและฟังก์ชันการทำงาน Node Error State ทับ Edge Link ถ้าแถวนั้นเป็น Node คือการกำหนดแสดงข้อความเมื่อไม่ผ่านเงื่อนไขของ Condition ส่วนถ้าแถวนั้นเป็น Condition คือการเชื่อมโยงสายระหว่าง Node กับ Condition โดยจะใช้ Node ID จากคอลัมน์ C ในการกำหนด หากอยู่ข้างหน้าขีด3ขีดจะเป็น Node เชื่อมสายมาหา Condition หากอยู่ข้างหลังขีด3ขีดจะเป็น Condition เชื่อมสายมาหา Node Time Out Action คือการตั้งค่าหมดเวลาใน Node สุดท้าย Position Left ทับ Top คือการกำหนดตำแหน่งของกล่องในหน้าแก้ไข Dialog เรามา Import ไฟล์ Template กัน กดที่ Import แล้วเลือกไฟล์ Template ที่ดาวน์โหลดมา โดย Botnoi จะแจ้งว่าหากมี Dialog ที่ชื่อซ้ำกับใน Excel Dialog นั้นจะถูกแทนที่ Import เสร็จแล้วเราจะได้ Dialog ชื่อ DL Test Dialog มา หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เรามาลองสร้าง Dialog เพิ่มเติมกัน โดยจะสมมุติว่าเราต้องการที่จะ Copy Dialog จากแชทบอทตัวอื่น เราก็ทำการกด Export กลับมาที่แชทบอทที่จะสร้าง Dialog เปิดไฟล์ Export Copy Dialog ที่ต้องการ Copy อันที่ชื่อเหมือนกันให้หมดนะ กลับมาที่ไฟล์ Template ให้มากดช่องว่างในคอลัมน์ A โดยเลือกช่องที่ถัดจาก Dialog ของ Template ให้วางที่ Copy ไว้ เอามาวางตรงนี้เลย บันทึกไฟล์ กด Import กรุณาตรวจสอบว่ามี Dialog ที่ชื่อเหมือนกันหรือไม่ก่อน Import ทีนี้เราก็ได้ Dialog จากแชทบอทตัวอื่นมาแล้ว หวังว่าคุณผู้ชมจะสามารถสร้าง Dialog จาก Excel กันได้ สำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ